เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยพุงมันก็ยิ่งมา ทั้งที่เราก็คุมอาหารสุดๆแล้วนะ ออกกำลังกายก็ทำแต่มันไม่ไปไหนเลย นี่แหละครับคือปริศนาที่หลายๆคนเจอ แต่คำแนะนำแบบเดิมๆเนี่ยเหมือนจะใช้ไม่ได้ผล วันนี้เราจะมาสืบเรื่องนี้กันครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับกับคุณป้าสมศรีซึ่งสะท้อนความรู้สึกของหลาย ๆ คนเลยที่แบบว่า พยายามทุกอย่างแล้วจริง ๆ แต่พุงเจ้ากรรมมันไม่ยอมไปไหนเลย มันน่าท้อใจมากๆเลยนะครับ และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ ตัวเลขนี้ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้สูงวัยที่มีปัญหาพุงยื่นเนี่ยนะ จริง ๆ แล้วเป็นคนที่กินน้อยมากๆ และออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องแปลกครับ โอเค งั้นคำถามสำคัญก็คือ ถ้ามันไม่ใช่เพราะเรากินเยอะ หรือเพราะเราขี้เกียจออกกำลังกาย แล้วอะไรล่ะ คือสาเหตุที่แท้จริงที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังปัญหานี้ มาหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าไขมันหน้าท้องเนี่ยมันมี สอง แบบนะ แบบแรกคือไขมันใต้ผิวหนัง ที่มันจะนิ่มๆยุ่นๆ เราหยิบขึ้นมาเป็นชั้นๆ ได้เลย แต่อีกแบบหนึ่งนี่สิครับที่น่าเป็นห่วงกว่าเยอะ ก็คือไขมันในช่องท้อง ตัวนี้มันจะแข็งๆครับ ซ่อนอยู่ลึกมาก ไปเกาะตามอวัยวะภายในของเรา และเจ้านี่แหละคือตัวปัญหาตัวจริงเสียงจริงเลย เอาละครับ ได้เวลาเปิดแฟ้มสืบสวนกันแล้ว เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของความพยายามไม่พอ แต่มันมีสาเหตุทางการแพทย์ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเราสามารถระบุตัวการได้ชัดๆเลย และนี่คือโฉมหน้าผู้ต้องสงสัยทั้ง ห้า รายของเราครับ แต่ละตัวเนี่ยมีวิธีการทำงานที่แตกต่างกันเลย แล้วก็ส่งผลโดยตรงต่อการสะสมไขมันที่หน้าท้อง เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกโปรไฟล์ของแต่ละรายกัน เริ่มการสอบสวนผู้ต้องสงสัยรายแรกกันเลย คอร์ติซอลสูง พูดง่ายๆเลยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเครียด มันจะสั่งให้เปลี่ยนทุกอย่างเป็นไขมัน แล้วก็ปั้ง เอาไปแปะไว้ที่พุงทันที แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ากำลังเจอกับผู้ต้องสงสัยรายนี้อยู่ ลองสังเกตเบาะแสสำคัญพวกนี้ดูครับ พุงป่องมากแต่แขนขากลับลีบลง หรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยๆ โดยเฉพาะช่วงตีสองตีสี่แล้วก็ตกเย็นที่ไรนะ อยากกินของหวานของเค็มแบบสุดๆ ถ้ามีอาการแบบนี้สัก สองสาม ข้อ ใช่เลยครับ มีความเป็นไปได้สูงมาก ผู้ต้องสงสัยรายต่อมาเนี่ยแอบอยู่ในลำไส้ของเราเองครับ เมื่อไหร่ที่แบคทีเรียตัวร้ายมันมีอำนาจเหนือกว่าตัวดีนะ มันจะทำให้เราอ้วนขึ้นจากอาหารปริมาณเท่าเดิมได้เลย ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะครับ เบาะแสของคนร้ายรายนี้จะเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารตรงๆเลย สัญญาณที่ชัดเจนก็คือ ท้องอืด มีก๊าซบ่อยๆ รู้สึกอึดอัดไม่สบายท้อง หรือระบบขับถ่ายที่แปรปรวน เดี๋ยวก็ผูกเดี๋ยวก็เสีย
และที่สำคัญเลยนะ คือความอยากของหวานที่มันถาโถมเข้ามาแบบควบคุมไม่อยู่จริง ๆ รายที่ สาม เป็นจอมโจรที่มาตอนเราหลับครับ คือการนอนน้อยหรือหลับไม่สนิทเนี่ย มันจะไปป่วนฮอร์โมนความหิวกับความอิ่มของเราให้รวนไปหมดเลย ผลก็คือเรารู้สึกหิวแทบจะตลอดเวลา แล้วก็กินเยอะขึ้นโดยไม่รู้ตัว สัญญาณเตือนที่ชัดที่สุดก็คือการนอนน้อยกว่า เจ็ด ชั่วโมงเป็นประจำ ตื่นมาแล้วก็ยังรู้สึกเพลียๆไม่สดชื่นเลย เหมือนไม่ได้นอนน่ะ แล้วพอตกบ่ายเท่านั้นแหละ โหยหาของหวานกับแป้งอย่างรุนแรง นี่แหละครับ ผลโดยตรงจากฮอร์โมนที่มันเพี้ยนไป ผู้ต้องสงสัยรายนี้ทำงานแบบเงียบเชียบมากครับ เหมือนไฟสุมขอนในร่างกายเราเลย มันคือการอักเสบเรื้อรังในระดับต่ำๆที่คอยสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้การเผาผลาญไขมันหน้าท้องเนี่ยแทบจะเป็นไปได้เลยครับ เบาะแสของมันจะไม่ได้อยู่ที่ท้องอย่างเดียว แต่จะแสดงออกไปทั่วร่างกายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอ่อนเพลียตลอดเวลา ปวดเมื่อยตามตัวแบบไม่มีสาเหตุ หรือมีปัญหาผิวหนังเรื้อรังที่แก้ไม่หายสักที อาการพวกนี้นะครับคือสัญญาณว่าข้างในร่างกายเรากำลังมีไฟลุกอยู่ และแล้วต้องมาถึงผู้ต้องสงสัยรายสุดท้าย ภาวะดื้ออินซูลินครับ พอเซลล์ของเราเริ่มเมินฮอร์โมนอินซูลินนะ ประตูที่จะรับน้ำตาลเข้าไปใช้เป็นพลังงานมันก็ปิดลง ทีนี้น้ำตาลที่เหลือในเลือดก็เลยถูกส่งตรงไปเก็บเป็นไขมันที่พุงสถานเดียวเลยครับ เบาะแสของภาวะดื้ออินซูลินนี่ค่อนข้างจะชัดเจนเป็นพิเศษเลยครับ สัญญาณที่เห็นได้ง่าย ๆ ก็คือ อาการง่วงซึมแบบสุดๆ หลังกินข้าว หรือการมีรอยดำๆคล้ำๆ เหมือนขี้ไคลตามซอกคอ รักแร้ และถ้าใครเคยตรวจสุขภาพนะ ผลตรวจน้ำตาลตอนอดอาหารที่อยู่ระหว่าง ร้อย ถึง ร้อยยี่สิบห้า นี่ก็เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนมากครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับผู้ต้องสงสัยทั้ง ห้า รายแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาเป็นนักสืบให้กับร่างกายของตัวเองกันบ้าง ลองทบทวนดูดีๆนะครับ มีลักษณะอาการหรือว่าเบาะแสของผู้ต้องสงสัยรายไหนที่มันตรงกับสิ่งที่เรากำลังเจออยู่บ้างหรือเปล่า การระบุตัวคนร้ายให้ได้เนี่ย คือขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดเลยครับ แล้วก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ถ้าลองเช็คดูแล้วพบว่า เฮ้ย เรามีผู้ต้องสงสัยมากกว่า หนึ่ง ข้อซะอีก อันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆเลยครับ เพราะมันมักจะมาเป็นแพ็คคู่กันอยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ตอนนี้เราดูแล้วว่าเรากำลังสู้กับอะไรกันแน่ พอเรารู้ตัวการแล้วใช่ไหมครับ ก็ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนจากการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ มาเป็นการจัดการที่ต้นตอของมันจริง ๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือหนทางเดียวที่จะนำไปสู่ทางออกที่ยั่งยืน และนี่คือแผนปฏิบัติการ สาม ขั้นตอนง่ายๆครับ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับผู้ต้องสงสัยทั้ง ห้า รายนั่นแหละ ไปพร้อมๆ กันเลยอย่างเป็นระบบ จะเห็นได้เลยนะครับว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันเชื่อมโยงกลับไปที่การแก้ไขสาเหตุที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้เลย มันคือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริง ๆ ครับ ไม่ใช่การอดอาหาร หรือออกกำลังกายอย่างหักโหมอีกต่อไป ก็เหมือนกับที่คุณลุงประสิทธิ์ได้ค้นพบแหละครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของความผิดพลาดหรือความขี้เกียจของเราเลย แต่มันเป็นเรื่องของสภาวะร่างกายที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ก็เท่านั้นเอง คำถามสุดท้ายสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับ ในเมื่อตอนนี้เรามีข้อมูลทั้งหมดอยู่ในมือแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการลงมือทำลองถามตัวเองดูนะครับว่ามีเบาะแสข้อไหนที่จะเริ่มลงมือตรวจสอบและแก้ไขเป็นอย่างแรก เพื่อเริ่มต้นเส้นทางสุขภาพที่ดีขึ้นของเรากันครับ
สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่า พออายุมากขึ้นเนี่ย เจ้าพุงก็เริ่มมาแบบไม่ได้รับเชิญ แล้วก็ดูเหมือนจะอยู่กับเราไปตลอดเลย หลายคนเลยถอดใจไปก่อน แต่เชื่อเถอะครับว่าปัญหานี้แก้ได้ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย วันนี้เรามีแผนปฏิบัติการ สามสิบ วัน ที่จะมาเปลี่ยนความคิดนั้นไปเลย เป็นวิธีที่ทำได้จริง ไม่ต้องอดอาหารให้ทรมาน ไม่ต้องออกกำลังกายหนักๆจนปวดเข่า พร้อมจะเปลี่ยนไปด้วยกันหรือยังครับ งั้นมาดูกันเลย นี่คือเสียงในใจของคุณป้าสมจิตในวัย หกสิบเจ็ด ปีครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ทุกเช้าที่ส่องกระจก ท่านก็จะเห็นแต่พุงที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงถอนหายใจเบาๆ แค่จะเดินไปตลาดใกล้ๆบ้าน ก็เริ่มเหนื่อยง่ายแล้ว แถมหัวเข่าก็เหมือนจะประท้วงอยู่บ่อยๆ เพราะต้องแบกน้ำหนักที่มันเกินมา ซึ่งก็เชื่อว่าเป็นความรู้สึกที่ผู้สูงวัยหลาย ๆ ท่าน น่าจะเข้าใจดีเลยล่ะครับ แต่ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่า หลังจากทำตามแผนง่าย ๆ ที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ย แค่ สามสิบ วันเท่านั้น ผลลัพธ์ที่ได้คือนี่เลยครับ น้ำหนักของคุณป้าลดลงไปถึง สี่ กิโลกรัม และที่มันน่าทึ่งยิ่งกว่าน้ำหนักที่หายไปอีกก็คือ รอบพุงครับ ลดลงไปตั้ง ห้า เซนติเมตร ลองนึกถึงกางเกงตัวเก่งที่เคยคับจนใส่ไม่ได้สิครับ ตอนนี้กลับมาใส่ได้สบายๆอีกครั้ง ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือรางวัลที่แท้จริง แล้วทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นโดยไม่ต้องหักโหมหรือฝืนใจอะไรเลยแม้แต่น้อย เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดเนี่ย เรามาค่อยๆ เจาะลึกไปพร้อมๆ กันนะครับ เราจะเริ่มจากเรื่องราวของคุณป้าสมจิตที่เป็นแรงบันดาลใจ แล้วไปทำความเข้าใจถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในพุงของเรา ไขข้อข้องใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงไม่ใช่ความผิดของเราเลยสักนิด แล้วค่อยเข้าสู่หัวใจสำคัญ นั่นก็คือแผนปฏิบัติการ สามสิบ วันแบบละเอียดละเอียด พร้อมกับกฎเหล็กสู่ความสำเร็จ เพื่อให้ทุกคนได้เริ่มต้นใหม่อย่างมั่นใจครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีลดพุงกันเนี่ย เราต้องเข้าใจกันก่อนนะคะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องอยากใส่เสื้อผ้าสวยๆนะ แต่มันคือเรื่องของสุขภาพล้วนๆเลย ซึ่งสำคัญกว่าที่เราคิดว่าเยอะมากๆครับ คือไขมันที่พุงของเราส่วนใหญ่นะครับ มันไม่ใช่แค่ไขมันนุ่มๆใต้ผิวหนังที่เราหยิบได้นะ แต่มันคือไขมันในช่องท้อง ซึ่งในข้อมูลเขาเปรียบเทียบไว้เห็นภาพมากเลยครับ ว่ามันเหมือนผ้าห่มไขมันที่คอยห่อหุ้มอวัยวะสำคัญของเราอย่างตับ ไต หัวใจเอาไว้ แล้วเจ้าผ้าห่มผืนนี้มันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับ มันคือโรงงานผลิตสารอักเสบชั้นดีเลย ที่จะค่อยๆ ปล่อยสารพิษเข้าสู่ร่างกายเรา แล้วก็เป็นต้นตอของโรคร้ายแรงต่างๆ ที่เราคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ ทีนี้ลองมาดูตัวเลขที่น่าตกใจบนสไลด์นี้กันครับ ข้อมูลชี้ชัดเลยว่า คนที่มีไขมันหน้าท้องเยอะเกินไป มีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจสูงขึ้นถึง สอง เท่า ไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สอง เท่า แล้วยังเสี่ยงเป็นเบาหวานสูงขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า เท่า และเสี่ยงความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขพวกนี้ไม่ใช่แค่สถิตินะครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยจากร่างกายของเราเลย และนี่คือเสียงยืนยันจากคุณลุงสมศักดิ์ครับ ที่ต้องผ่านการทำบอลลูนขยายหลอดเลือดหัวใจถึง สาม เส้น คำพูดของคุณลุงทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า ความเสี่ยงพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่มันอาจจะกำลังเกิดขึ้นในร่างกายของเราอยู่ตอนนี้ก็ได้ พอได้ยินแบบนี้ หลายคนอาจจะเริ่มหันกลับมาโทษตัวเองแล้วใช่ไหมครับว่า สงสัยเราจะกินเยอะไป หรือเราคงขี้เกียจไปแน่ ๆ แต่อยากจะบอกว่า เดี๋ยวก่อนครับ หยุดโทษตัวเองก่อนเลย เพราะความจริงแล้วมันมีสาเหตุทางชีววิทยาที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ และมันก็ไม่ใช่ความผิดของใครเลยแม้แต่น้อย สาเหตุหลักๆ เลยเนี่ยมีอยู่ ห้า ข้อด้วยกันครับ ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อเราอายุมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ระบบเผาผลาญที่ทำงานช้าลง การเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันที่น้อยลง การเลือกกินอาหารแบบเดิมๆ ที่อาจจะไม่เหมาะกับร่างกายที่เปลี่ยนไปอีกแล้ว และสุดท้ายก็คือ การนอนหลับที่ไม่เพียงพอ เห็นไหมครับว่าทั้งหมดเป็นเรื่องของร่างกายล้วนๆเลย สไลด์นี้อธิบายเรื่องฮอร์โมนได้ชัดมากเลยครับ ลองดูทางฝั่งคุณผู้ชายนะครับ พออายุมากขึ้น ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่เคยช่วยเผาผลาญไขมัน สร้างกล้ามเนื้อ มันก็จะลดลงฮวบฮาบเลย ในขณะที่ฝั่งคุณผู้หญิง พอเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนปุ๊บ ฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เคยทำหน้าที่กระจายไขมันไปเก็บไว้ที่สะโพก มันก็ลดลงเหมือนกัน ผลก็คือไขมันไม่มีที่ไปครับ เลยพากันย้ายมาสะสมอยู่ที่หน้าท้องแทน นี่แหละครับ คือการเปลี่ยนแปลงจากข้างในที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ เอาละครับ เมื่อเราเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงกันแล้ว ก็ถึงเวลามาดูทางออกที่ทำได้จริงกันบ้าง และนี่คือหัวใจสำคัญของวันนี้เลยครับ แผนปฏิบัติการ สามสิบ วัน ที่ออกแบบมาเพื่อสรีระของผู้สูงวัยโดยเฉพาะ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า ง่ายมาก ไม่ต้องอดอาหาร และไม่ต้องออกกำลังกายจนเจ็บตัวเลยครับ คือแผนนี้เขาฉลาดมากครับ เขาจะแบ่งการเปลี่ยนแปลงออกเป็น สี่ สัปดาห์ สัปดาห์แรกเนี่ยเราจะเริ่มแบบสบายๆเลย แค่วางรากฐานด้วยนิสัยเล็กๆ น้อยๆ พอร่างกายเริ่มชิน สัปดาห์ที่ สอง เราก็จะค่อยๆ สร้างเสริมความแข็งแกร่งขึ้นอีกนิด จากนั้นก็ค่อยๆ เร่งเครื่องในสัปดาห์ที่ สาม แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่น่าชื่นใจในสัปดาห์สุดท้าย การค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้ จะทำให้ร่างกายกับใจของเราปรับตัวตามได้ทันทำให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นเรื่องสนุกแล้วก็ยั่งยืนครับ มาเริ่มกันที่สัปดาห์แรก บอกเลยว่าง่ายมากๆครับ เราจะสร้างแค่ สาม นิสัยพื้นฐานนี้เท่านั้น หนึ่ง คือ ดื่มน้ำให้พอตามเวลาเพื่อช่วยระบบเผาผลาญและลดความอยากอาหาร สอง คือ ฝึกกินแค่พอดี ไม่ต้องอิ่มจนจุก โดยเฉพาะมื้อเย็นที่ต้องเบาที่สุด และ สาม คือ เดินสบายๆ แค่วันละ สิบ นาที เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือด เห็นไหมครับ เป้าหมายสัปดาห์แรกคือการสร้างวินัยไม่ใช่การหักโหมเลยสักนิด พอร่างกายเริ่มเข้าที่ในสัปดาห์ที่ สอง เราก็จะขยับเลเวลขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับ โดยเดินเพิ่มเป็น สิบห้า นาที แล้วก็เพิ่มสิ่งที่น่าสนใจเข้ามาคือท่าบริหารหน้าท้องง่ายๆ ที่สามารถทำบนเตียงได้เลยหลังตื่นนอน ใช้เวลาแค่ ห้า นาทีเท่านั้น ส่วนเรื่องอาหารเราจะเริ่มปรับจริงจังด้วยการลดข้าวขาวลง เพิ่มผักในทุกมื้อ และที่สำคัญที่สุดคือ ตัดใจจากของหวานและน้ำหวานทุกชนิดเลยครับ และแล้วก็มาถึง สอง สัปดาห์สุดท้ายครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะเร่งเครื่องเพื่อเก็บเกี่ยวผลลัพธ์กัน ในสัปดาห์ที่ สาม เราจะเดินเพิ่มเป็น ยี่สิบ นาที เพิ่มท่าบริหารแบบยืนเพื่อสร้างความแข็งแรง เพิ่มโปรตีนในมื้ออาหารเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็เริ่มลดเค็มเพื่อลดอาการบวมน้ำ พอเข้าสู่สัปดาห์สุดท้าย เราจะเดินให้นานขึ้นอีกเป็น ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ทำท่าบริหารทั้งหมดที่เรียนรู้มา แล้วก็รักษาวินัยการกินที่ดีเอาไว้ให้มั่นคง พอทำครบตามนี้ รับรองว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนและยั่งยืนแน่นอนครับ ทีนี้การจะไปให้ถึงเป้าหมายได้เนี่ย นอกจากจะรู้ว่าต้องทำอะไรแล้ว การรู้ว่าห้ามทำอะไร ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนกับดักที่คอยบ่อนทำลายความพยายามทั้งหมดของเราให้สูญเปล่าได้เลยนะครับ จำเจ็ดข้อห้ามนี้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ หนึ่ง. ห้ามอดอาหารเด็ดขาด เพราะจะทำให้ระบบเผาผลาญพัง สอง. ห้ามกินหลังหนึ่งทุ่ม เพื่อให้ร่างกายมีเวลาพัก สาม. ห้ามดื่มน้ำหวาน ศัตรูตัวฉกาจของพุงเลย สี่. ห้ามกินข้าวขาวเยอะเกินไป ห้า. ห้ามของทอดของเค็ม หก. ห้ามนั่งนิ่ง ๆ ตลอดวัน และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ห้ามนอนน้อยกว่า เจ็ด ชั่วโมงครับ เพราะจะทำให้ฮอร์โมนความหิวรวน การหลีกเลี่ยง เจ็ด ข้อนี้ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้แผน สามสิบ วันของเราประสบความสำเร็จครับ และนี่คือบทพิสูจน์ว่าแผนนี้ได้ผลจริงในระยะยาวครับ คุณลุงประยูนทำตามแผนนี้จนทุกอย่างกลายเป็นนิสัยอัตโนมัติไปเลย ผ่านไป สาม เดือน รอบพุงก็ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง นี่แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เรากำลังทำไม่ใช่แค่การลดน้ำหนักชั่วคราว แต่คือการสร้างไลฟ์สไตล์สุขภาพดี ที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตครับ ทั้งหมดที่เล่ามานี้เป็นการยืนยันครับว่าการลดพุงในวัยสูงอายุไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเลย แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้จริง มันไม่ใช่แค่การลดน้ำหนักเพื่อตัวเลขบนตาชั่ง แต่คือการเริ่มต้นดูแลสุขภาพครั้งใหม่ เพื่อปลดล็อกคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวันที่เหลืออยู่ของเราครับ ก่อนจะจากกันไป อยากจะทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับ ถ้าเราตัดสินใจเริ่มตั้งแต่วันนี้ ในอีกแค่ สามสิบ วันข้างหน้า ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง อาจจะเป็นกางเกงตัวโปรดที่หยิบกลับมาใส่ได้อย่างมั่นใจ อาจจะเป็นความรู้สึกกระฉับกระเฉง มีแรงไปเดินเล่นกับลูกหลาน หรืออาจจะเป็นผลตรวจสุขภาพที่ดีขึ้น จนคุณหมอต้องแปลกใจ ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไร ทุกอย่างเริ่มต้นได้ด้วยก้าวแรกในวันนี้ครับ